ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมได้มีโอกาสได้ทดลอง Geforce Now จากเพื่อนใน วี อาร์ ซี หรือ วี อาร์ Chat ของผม มิสเตอร์ EMUProfessor เขาทำงานที่เก่าและได้โค้ดทดลองฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาให้กลุ่มเพื่อนเราได้ใช้ลองแพ็กเกจ ผมก็เลือกใช้แพ็กเกจคนจน สองร้อยสิบเก้า บาท ซึ่ง NVIDIA ก็มีแพ็กเกจให้เลือกมาใช้งานตามนี้เลยครับผม จากรูปที่แสดงนะครับผมก็จะมีเวอร์ชัน Lite Performance แล้วก็ Ultimate นะครับผม ผมเลือก สองร้อยสิบเก้า เพราะว่าราคามันเท่ากับราคาสุกี้ตี๋น้อยครับผม ซึ่งการต่อคิวในการเล่นเนี่ยก็อยู่ในระดับธรรมดา แล้วก็มี resolution ที่ หนึ่งพันแปดสิบ เอช ดี ผมคิดว่าในระดับผู้ใช้ผมคิดว่า เอช ดี เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยของผมเหมาะเหมาะสุดแล้ว ผมไม่ต้องการภาพระดับ สอง เค หรือ โฟร์ เค อะไร แล้วก็ความลื่น หกสิบ เอฟ พี เอส ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ สาม ชั่วโมง per session ก็คือเล่นได้แค่ สาม ชั่วโมงในในต่อ หนึ่ง session session ก็คือเราเล่นเกมนั้นไปแล้วอ่ะ สาม ชั่วโมงก็จะต้องตัดแล้วให้คนอื่นเล่นต่อ แล้วก็คือจ่ายจ่ายสอง สองหนึ่งเก้าเนี่ยได้ สี่สิบ ชั่วโมงต่อต่อหนึ่งเดือน ประมาณนี้ครับผม ซึ่งแพ็กเกจอื่นๆ คุณก็ลองไปชั่งใจดูเนี่ย อย่างเช่น performance เนี่ย fast queue ก็คือต่อต่อต่อคิวเร็วเอ่อความความละเอียด resolution ประมาณ สอง เค ความ เอฟ พี เอส สูงสุด หกสิบ เอฟ พี เอส Ultra Wide Support อันนี้ผมไม่รู้คืออะไร อาร์ ที เอ็กซ์ Enable นี่ก็คือ Reflex ของ อาร์ ที เอ็กซ์ การใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ พวก Frame Gen อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ใช้ หก หก ชั่วโมง per session ก็คือเล่นเกมได้ หก ชั่วโมง แล้วก็ตัดได้ หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อเดือน เรามาดูขั้น Ultimate กันครับผม ก็คือ Super Fast เลย เป็น Priority Queue เลย คือเล่นได้ตลอดเวลา อยากเล่นเมื่อไหร่ก็เล่น แล้วก็อัพได้ถึง สี่ เค Resolution เอฟ พี เอส นี่ได้ สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส เลย Ultra Wide Support อาร์ ที เอ็กซ์ Enable ดี แอล เอส เอส อ๋อ ผมเข้าใจละ รุ่น Performance เนี่ยไม่มี ดี แอล เอส เอส แต่ว่าถ้าเป็น Ultimate เนี่ยมี ดี แอล เอส เอส แล้วก็มีเรื่อง Reflect Enable ของตัว อาร์ ที เอ็กซ์ ก็คือการสะท้อนภาพ เล่นได้ แปด ชั่วโมงต่อ Session หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อเดือน ก็ประมาณนี้ครับผม เรามาเริ่มกันที่ Geforce Now คืออะไร จากที่ผมถาม Gemini Flash สองจุดห้า มาก็ได้ความดังนี้ครับผม
Geforce Now คือบริการ Cloud Gaming จาก NVIDIA ที่ช่วยให้คุณสามารถเล่นเกม พี ซี ที่มีกราฟิกระดับสูงได้บนอุปกรณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี สเปคต่ำ Mac สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือแม้แต่สมาร์ททีวีโดยไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์สเปคแรงๆของตัวเอง หลักการทำงาน ประมวลผลบนคลาวด์ เกมไม่ได้ถูกประมวลผลบนอุปกรณ์ของคุณ แต่จะถูกประมวลผลบนเซิร์ฟเวอร์ที่ทรงพลังของ NVIDIA ซึ่งติดตั้งการ์ดจอและ ซี พี ยู ประสิทธิภาพสูง สตรีมมิ่ง ภาพและเสียงของเกมจะถูกสตรีมมายังอุปกรณ์ของคุณแบบเรียลไทม์ เหมือนกับการดูวิดีโอสตรีมมิ่ง การควบคุม สัญญาณการควบคุมจากคุณ เช่นการกดคีย์บอร์ด การขยับเมาส์ การใช้จอยเกม จะถูกส่งกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์ คุณสมบัติเด่น ไม่ต้องมีคอมสเปคสูง เป็นจุดเด่นหลักทำให้คุณสามารถเล่นเกม Triple A ที่ต้องการทรัพยากรสูงได้บนอุปกรณ์ทั่วไป เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ขอเพียงมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและเสถียร ก็สามารถเล่นเกมได้ทุกที่ รองรับหลากหลายอุปกรณ์ พี ซี Mac iOS Android Smart ที วี เชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มเกมที่คุณเป็นเจ้าของ คุณสามารถเล่นเกมที่คุณซื้อไว้แล้วบน Steam Epic Games Store Ubisoft Connect และแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้เลย ไม่ต้องซื้อเกมใหม่ คุณภาพกราฟิกสูง สามารถสตรีมเกมได้ที่ความละเอียดสูงสุดถึง สี่ เค และเฟรมเรทสูงถึง สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจ พร้อมรองรับเทคโนโลยี NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ และ ดี แอล เอส เอส ในแพ็กเกจที่สูงขึ้น ข้อดี ประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องลงทุนซื้อฮาร์ดแวร์เกมราคาแพง เข้าถึงเกมได้ง่าย เล่นเกมใหม่ๆที่ต้องการสเปคสูงได้ทันที สะดวกสบาย เล่นเกมได้ทุกที่ทุกเวลาบนอุปกรณ์ที่คุณมี อัปเดตเกมอัตโนมัติ ไม่ต้องกังวลเรื่องการดาวน์โหลดหรืออัปเดตแพทเกม ข้อเสีย ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ต หากอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรหรือความเร็วต่ำ อาจเกิดอาการแลก ภาพแตกหรือเล่นเกมได้ไม่ลื่นไหล ค่าบริการรายเดือน เป็นบริการแบบสมัครสมาชิกต้องจ่ายค่าบริการรายเดือนเพื่อเข้าถึงบริการ ข้อจำกัดเรื่องเวลาเล่น บางแพ็กเกจอาจมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาการเล่นต่อครั้ง หรือจำนวนชั่วโมงการเล่นต่อเดือน อาจไม่ใช่ทุกเกม แม้จะรองรับเกมจากแพลตฟอร์มยอดนิยม แต่ก็อาจมีบางเกมที่ไม่รองรับ สรุปคือ Geforce Now เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการเล่นเกมคุณภาพสูง โดยไม่ต้องลงทุนกับฮาร์ดแวร์ราคาแพง แต่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตที่เร็วและเสถียร
ขอบคุณคุณเจมินี่อีกครั้งนะครับผมที่ได้ช่วยเหลือผมในยามลำบาก แล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนที่ผมคิดเองเออเองในในของ สถานการณ์ว่า Geforce Now เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม เออพี่ๆครับ ชั่วโมงนึงครับผม เครื่องหนึ่งชั่วโมงนึงครับ อ๋อ ชั่วโมงหนึ่งเหรอน้อง เอาไปเอาไปเอาเอารหัสไป แล้วก็ไปกรอกชั่วโมงนึงนะ เอาไปเลย นี่แหละครับสิ่งที่ยุคสมัยก่อนเป็น แต่นี่มันไม่ใช่ เพราะนี่คือไซเบอร์ ตื่นได้ได้เน็ตรันเนอร์ ชั่วโมงเองหมดละ ไปต่อคิว เติม subscribe ด้วยซามูไร เราก็อธิบายพร่ำพิลีพิไลกันมานานแล้วครับผม ก็มานั่งสู่เข้ามาสู่หัวข้อของคำว่า ใช้งานจริง ก็มาหน้าสู่คอมพิวเตอร์ผมนะผม เข้าสู่หน้าคอมพิวเตอร์ผม ผมก็จะมาลองใช้ Geforce Now ให้คุณดูแบบตาต่อตา ฟันต่อฟันนะผม ผมก็เข้าไปเลย Geforce Now อืม ซึ่งเข้ามาเนี่ย ผมเชื่อม เชื่อมต่อตัว Connecting Account เชื่อมของ Epic ของ Steam อืม ชั่วโมงที่เล่นไปก็เล่นไป สามสิบเก้าจุดห้าสอง สองนาทีแล้ว อืม ผมเทส แล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเช็คดูใน Connection อีกที มันเขียนไว้ใน Epic Game Store เลยว่าเกม Library ไม่สามารถ support ได้ คือเล่นได้แต่ Fortnite อย่างเดียว แล้วจะมีอีก Epic Game Free ไว้ทำไม เราก็เล่น Epic Game Free ไม่ได้ในช่วง Beta Test ช่วงนี้ ซึ่งผมเสียใจมาก ผมอยากเล่น Dead Island สอง มาก แต่มันก็ไม่เป็นไร เราเข้าไปสู่เกมกันเถอะ เกมที่ผมจะเล่นก็คือเกม Ground Branch อืม อาจจะต้องขยับแป๊บนึงนะครับผม ทีนี้ผมก็เซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับผม ดูที่วิดีโอครับผม หายหมด Resolution ตามนี้ Field of View ผมอาจจะต้องปรับเพิ่มซะหน่อย เอาสักร้อยยี่สิบ อืม ความคมชัด ในการมองเห็น control อะไรนี่ผมจำแทบไม่ได้เลยนะเนี่ยสำหรับเกมนี้เนี่ย ผมขอดู control แป๊บนึงนะ โอเค โอเค เพิ่มเสียงหน่อยไหม เพิ่มเสียงหน่อยสำหรับคนที่ชอบเสียงเพลง ซึ่งผม ไม่ค่อยชอบเสียงเพลงเท่าไหร่ อาจจะต้องลดเสียง ลดเสียงหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียงผม กับเสียงเกมจะดังเกินไป เดี๋ยวผมหาวิธีแก้แป๊บนึงนะ มันดังเกินนะ โอเคประมาณนี้แหละ เรามาลองเล่น เรามาลองเล่นกัน มีอะไรบ้าง อืม เหมือนโรงฝึก Call of Duty เลยแต่ไม่เป็นไร เพราะเราจะฝึก มีระบบ Rainbow Six ผมจะรู้ได้ไงว่าใครเป็น อ๋อ โอเคห้อง เฮ้ย เอ้า โอเคเคลียร์ ใจเย็น ตู้ เปลี่ยนแม็ก โอ้โอ้ติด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 โอ้ จริงมันไม่ง่ายขนาดนี้นะผมเกมนี้ เพราะบอทมันโหดมาก ป้องกัน มีศัตรูไหม มี ตู้ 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 จับเวลาอยู่นะความจริงแล้ว มันควร มันควรที่จะเร็วหรือเปล่า โหมดวิ่ง โอ้โหหลายห้องเลย ในห้องปิด ปิดงาน ตู้ เฮ้ยสตูโอ้ความจริงผม ผมตายไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือผมผมตายแล้ว หมดเวลาแล้วหรือยัง หรือว่าอะไร สวิตช์กลับหรือเปล่า อ๋อผมใช้เวลาไป หนึ่งนาทีสี่สิบแปดวิ โอเค อ่าเราไปลอง เราไปลอง ในส่วนของ เล่นจริงกันดีกว่า ถือว่าลื่นนะ ในโหมด training เรามาดูใน Operation กันดีกว่า มีอันไหนบ้างอะ มีอันนี้ โอ้ทำหลายอย่างเลย ผมสามารถเลือกจุด deploy ได้ว่าผมจะ deploy ตรงไหน ว่า offline mode ไปแล้วผมมา มาคนเดียวผมมาป่าเดียวดาย เอา กูจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย โอ้ ท่าน ว่าเสียงกระทืบพื้นมันแรงไปไหม น่าจะแรงไปอะแบบ เอฟเฟกต์มันจะแรงไปไหน ขอลดไปอีกสักสี่สิบ ค่อยสบายหูหน่อย นี่โหลดเอา ผมเอาอะไรไปได้บ้าง เอา เอช เค หนึ่งสี่หนึ่ง ดี ซี บี คิว เอ็ม เค ยี่สิบห้า เวทนี่ใหญ่สุดเลย เพื่องานนี้เลยเฉพาะ อืม ของทุกอย่าง เปลี่ยนเป็นคนเอเชียได้ไหม แล้วทำไมคนเอเชียมีหนวดเฟิร์มขนาดนี้ เอ่อ อันนี้ อันนี้ผม แต่เราใส่หมวกเราจะสนใจผมทำไม อืม โทนี่สตาร์ค ชื่อว่า ไป พ่อหนุ่ม เรามาลองปืน เอาแล้ว เอาแล้วผมเอาปืนขึ้นยังไง อ๋อ กด แล้วก็กดนี้ ถ้ากดสองครั้ง speed reload กดครั้งเดียว กดช้าง magic check กระสุนมีเท่านี้ ผมชอบเกมนี้เพราะว่ามันคล้ายๆ Tarkov ดีอะมันแบบ ไม่ค่อยบอกอะไรเราเลยว่า เรามี stat อะไรบ้างในตัวกระสุนเท่าไหร่พลังชีวิตยังไง บาดเจ็บอะไร เอาละเรา พร้อมละ พร้อมที่จะไปรบละ เพื่อให้ เพื่อไม่ให้วิดีโอมันนานเกินไป เป๊ป แล้วถ้าผมจะ ready ผมจะ ready ตรงไหน เอามากับบอทเหรอ โอ้ยเราโอ้โห แล้วผมเป็นหัวหน้าสควอตไง แล้วเราสั่งการยังไงอะ ไม่เคยนึกถึงตรงนี้เลย แย่ละ แล้วเขาจะเดินกันอย่างนี้เป็น หน่วยซิลเลยเหรอ
Target spot. Target spotted.
โอ้ย
Target spotted.
โห โหแล้วเปิดก่อนเลย ขออนุญาตนั่ง เขายิงใครไปนะมั่งยังไม่รู้เลย ผมยังไม่เห็นศัตรูเลย
Target spotted. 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 Target spotted.
โอ้พวกนี้แม่งพระการว่ะ มือพระการเฮ้ย
Target spotted. Target target spotted.
ถ้าผมเปลี่ยนแม็กไป รัวๆอย่างนี้มันก็หมดเร็วอะดิ มันไม่ใช่ Call of Duty นะที่แบบจะเรียงแม็กให้อย่างสวยงาม โจทย์ที่ผมอยากได้คือความที่เรากด control แล้วแบบมันไม่มันไม่หน่วง นั่นคือปัจจัยหลักของเกมของการเล่นเกมสตรีมมิ่งเลย ถ้ามันดัน หน่วงขึ้นมาในจังหวะ เนี่ยแบบเนี้ยจังหวะที่ สำคัญ แล้วผมใส่หูฟังกลับด้าน ผมเพิ่งรู้ตัว โอเค เฮ้ย เงียงไหนวะ ไอ้หนุ่ม
Target spotted. Con target target spotted.
เก็บสปอตแล้ว ยิงมัน
Target spotted.
อุ้ยอุ้ย
Contact. Target spotted. Target spotted.
เอ๊ะภารกิจเราให้ทำอะไรมั่งเนี่ยเรา ต้องมานั่งทำลายเสาสัญญาณหรือเปล่า ที่ ฟังในบีฟงานมา เออเนี่ยแล้วเราก็ทำลายเสาสัญญาณ ไอ้หนุ่ม เฮ้ยถอย เอาผมเจอปัญหาใหญ่แล้ว เออแล้วผมจะสั่งการลูกทีมผมยังไง
Go, go, go! Will do.
เอ่อ
Contact.
Move เอ move เอโบ เอาละผมเจอทางตันละ อืม หมดปัญหา ไม่ต้องมีลูกทีมหรอก ความจริงแล้วอะ Call of Duty อะ กัปตันไพคนเดียวก็พอแล้ว โอ้โห ไหนวะ เขาบอกว่าถ้าอยู่ที่จุดสูงเราจะได้เปรียบกว่าศัตรูเสมอ อ่าผมเห็นศัตรูละ โดน ดาว อืม ยอดเยี่ยม ภารกิจผมมีอะไรบ้างเนี่ย แล้วมันไม่บอกสถานะด้วยว่าลูกทีม ไปหวันหมดแล้ว เอ่อ no Campaign Mission คืออะไร Campaign Mission ไม่ ไม่บอก งั้นผมก็จะสู้จนกว่าผมจะตัวตาย แล้วผมก็จะจบคลิป แต่เพียงเท่านี้ ด้วยความลื่นของมันนี่ผมชอบมากเลย มันทำให้การเล่นของผมและการ stream ถ้าสมมุติว่าเราเอาไป stream เกมด้วยนี่จะสุดยอดมากเลย stream เกมแล้วก็เล่นเกมให้คนดู มันลื่น จริงๆนะผม live stream แล้วผม แล้วผม เล่น เล่นไปอย่างเงี้ยคนเขาต้องคิดว่าเป็น Tarkov แน่ๆเลยวะ ผมเล่น Tarkov บอกว่าวะอะไรเงี้ย แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ นี่คือ Ground Branch ผมเจอศัตรู แล้วผมไม่มีเก็บเสียง แล้วมันจะแห่ออกมาเป็นล้านตัว ผมรู้สึกได้ เฮ้ย ขับทำอะไรวะ ความจริงแล้วมันก็แค่ รู้ตัวแล้วว่าผมสับคันโยก อุ้ย ทีเดียวอยู่เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองตัว Geforce Now Beta Test ในส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันเล่นได้ทุกเกม แล้วมัน support ทุกเกมจริงๆเป็นผมผมก็ซื้อนะ เพราะว่า ด้วย คอมพิวเตอร์ผมเนี่ยไม่มีไม่มีความแรงที่จะสามารถขับเคลื่อน ประสิทธิภาพของเกม เอ่อ Triple A ตัวใหม่ๆได้ ผมก็เลยคิดว่าผมซื้อนะ เป็นผมผมซื้อ แต่ถ้าไม่มีเน็ตผมก็ไม่ซื้ออ่ะ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเน็ตดูนะครับผมว่าความเร็วเน็ตบ้านผมเท่าไหร่ ก็มาลองดูกันใน Speed Test ของตัว เว็บ speed test dot net นะครับผม ดูว่าเน็ตของผมวิ่งเท่าไหร่ สาม บี บี นะครับผม วิ่งที่ประมาณ เกือบหกร้อย เกือบหกร้อยนะครับผม ดาวน์โหลด ผมคิดว่า ความเร็วดาวน์โหลด หกร้อย นี่ถือว่าโอเคเลย ใช้ได้เลย เล่นได้ไม่มีกระตุกครับผม ขอบคุณครับ